โอ้แล้วทำไมนายตัวเล็กจัง <laughs> บูจิ๋ว ดูหน้าเนี่ยเหมือนไปโกรธใครมานะฮะ หน้านี่แบบแดวมีปัญหาอะไรกับข้าเลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม จี ที เอ วี นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในโหมดออฟไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับ mod ของเจ้าดูโงกุลนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นโงกุลเวอร์ชั่นเด็กน้อยนะครับ สังเกตว่าตัวกระเปียกเดียวเองนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นแบบเวอร์ชั่นตัวโตร่างซูเปอร์ไซย่าไปแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูแบบเด็กๆกันบ้างนะฮะสังเกตงาน mod ของเขานี่ทำออกมาได้ค่อนข้างจะเนียนเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับชุดสำนักนะ สีส้มสดใส มีหางด้วยนะครับ ด้านหลัง แล้วก็มีกระบองวิเศษอยู่ด้วยนี่ ด้านหน้าเสื้อที่มีไอ้เจ้าตราสำนักแปะอยู่ด้วยนะครับ ที่ผมชอบมากเลยนี่ชอบทรงผมเขานะ ทรงผมนี่ไม่รู้ว่าใช้เจลยี่ห้ออะไรนะฮะ ทรงเดียวทั้งวันนะครับ ผมที่ตั้งเดเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาเจ้าโงกุนน้อยของเรานี่ไปปฏิบัติภารกิจตามหาจอมมารบูกัน ได้ข่าวว่าตอนนี้มันมาอาละวาดในเมืองลอสซันโตสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่ามันอยู่ตรงไหนของเมืองนะครับ มา ก่อนที่เราจะออกเดินทางกันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้โงกุนน้อยกันนิดนึงนะฮะ พร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปกันเลยครับผม นี่ มาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ประจำตำแหน่ง มันขึ้นไหวไปเนี่ยตัวกระเปียกหนึ่ง อึ๊บ <laughs> นี่สตาร์ทเท้าด้วย โอ้โห ดูท่าขี่แล้วก่อน คือเบาะเขามีให้นั่งนะ แต่อันนี้ไม่นั่งนะฮะ ขาไม่ถึง <laughs> ตัวงี้ทะลุรถแล้ว เออ เอาดิ ไปเลย บุ้ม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 ว้าแอะ <laughs> อย่างซิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปชนรถชาวบ้านเขา เมื่อกี้ผมเห็นซอกอะไรตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันหน่อย นี่ ขึ้นได้ปะ ว้าว นี่ดู skill การขับขี่ซะก่อน นี่มันระดับ advance โอ้โห สุดยอด ไปไปได้อีก นี่ <laughs> หลบหน่อยครับผม แม่โงกุนน้อยจะซิ่งนะฮะ เดี๋ยวที่แรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่บริเวณชายหาดนะฮะ ชายหาดนี่แบบเป็นอะไรที่คนเยอะมากนะครับ คิดว่าน่าจะต้องได้เบาะแสอะไรสักอย่างแน่นอน ไปกันเลย บุ้ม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  ยกล้อแอ <laughs> เดี๋ยวไปล่อเอาไฟแดงนะฮะ นี่ซิ่งด้วย โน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  ใครมันบังอาจตัดหน้าโงกุลแม่ ยิ่งขับไม่ค่อยคล่องอยู่นะ อายุยังไม่ถึงฮะเขายังไม่ให้ทำใบขับขี่ ไปไปต่อไปต่อ ต้องรอบตัดด้วยนะอ่านตอน อย่าไว้ครับผม ยกล้อ อันนี้เด็กแว้นตัวจริงนะฮะเฮ้ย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 ซัดยาวอ่า ยาวไปเพื่อน เฮ้ยข้างหน้ารถข้างหน้ารถ ทักษะการขับขี่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จริงๆวันนี้เรามีพาหนะอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักไอ้เจ้าพาหนะอันนี้เป็นอย่างดีนะฮะเดี๋ยวเราลองเรียกออกมาดีกว่านะครับ สปอร์ก่อนเลยนี่เห็นไหมครับ เมฆสีทองนั่นเองอ่า ไม่เจอกันนานคิดถึงจุงเบยนะฮะมาดูซิว่าโงกุลนี่ยังขี่ได้อยู่หรือเปล่า มันมาเป็นก้อนเลยนะฮะไอ้เจ้าเมฆตัวนี้ ขึ้นขี่ก่อนปุ๊บอ่าเป็นไง <laughs> เมฆน้อยแม่มันขี่ได้จริงด้วยฮะ เดินหน้าดิ แต่เสียงนี่เครื่องบินมาเลยนะเมฆละ <laughs> ขึ้นบิน อือปอ เฮ้มันต้องรอรอบนิดนึงครับ แม่คนธรรมดาขับไม่ได้นะฮะไอ้เจ้าเมฆอันนี้มันต้องแบบว่าจิตใจใสสะอาด เต้ <laughs> โงกุนน้อยกับเมฆสีทองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำ น้ำน้ำใจเย็น เลี้ยวเลี้ยวนี่เป็นไง ว้าวสุดยอด วู้ฮู้ <laughs> แม่เฟี้ยวไปเลยนะครับลอดใต้สะพาน โชว์ท่ายากโชว์ท่ายาก วู้ฮู้อุ้มเดีย <laughs> ไม่น่าห้าวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าตรงไปที่ชายหาดนะครับไปหาเบาะแสบริเวณนั้นก่อนเลี้ยวตรงนี้เลย นี่ตีวง ตีวง ชัดขึ้นนิดนึงอ่า แม่อารมณ์นี่เหมือนกับขับเครื่องบินนะฮะเสียงนี่เป็นแบบเครื่องบินไอพ่นมาเชียว มันไม่ใช่เสียงเมฆนะฮะ <laughs> เอาน่าจะมาถึงกันแล้วเฮ้ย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  ไปล่อเอาขอบสนามเทนนิสนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้เจ้าลุงกันดีกว่านะฮะเราไม่ได้มาชายหาดกันนานไม่รู้ว่าลุงแกอยู่ดีมีสุขหรือเปล่า ถามลุงแกก่อนเลยคนแรกพี่ฮะ
Dear God!
ขอโทษทีครับผมรีบรีบ
Just trying to hang on.
อ้าวพี่บ่นผมทำไมผมแค่วิ่งเฉี่ยวแค่นี้
That's it. Let's do this then. Pussy.
ไม่เอานะพี่ผู้ใหญ่รังแกเด็ก พี่จะทำอะไรผม
Yeah?
อ้าวมีมวยแบบนี้มีมวยฮะ เข้ามาเลยพี่เห็นผมอย่างนี้นี่ผมลูกศิษย์ผู้เฒ่าเต่านะฮะ อะไรต่อยไปดิเอาไม่ต่อยอู้ไม่ต่อยมันถีบ <laughs> มันถีบแบบ นี้ต้องสวน
Well, do something about it then.
มาเดี๋ยวเจอกระบองวิเศษ เจอกระบองวิเศษ
Screw you, pal.
แน่นอนไม่โดนเว้ย <laughs> ตีไม่โดนแขนสั้นนี่แต่ถีบแทนนี่แน่ นี่นี่ หวดหวดเอาให้หลาบจำนะฮะแหมชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับโงกุลเออไปดูลุงดีกว่า ลุงลุงลุงผมมาแล้ว แม่ไม่เจอกันนานคิดถึงจุงเบย โอ้โหลุงยังอยู่ที่เดิมฮะยังไม่ไปไหน
Te gusto qué?
ซอรี่ครับสวัสดีครับลุง แม่เป็นไงมั่งลุงยืนที่เดิมตลอดเวลานะฮะ แกไม่เปลี่ยนท่าเลยมาทีไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> ลุงได้ข่าวจอมมารบูบ้างไหมฮะจอมมารบูตัวสีชมพูดุกดุยอะฮะ ลุงแกไม่ตอบเหมือนเดิมนะ ไม่ตอบฮะเดี๋ยวเราลองแหย่ลุงแกดูหน่อย ลองแหย่อ้าวลุง <laughs> ลุง แค่นี้ต้องหาเรื่องผมเลยเหรอดูเขาทำหน้า เอา <laughs> นึกว่าจะไฟทำไมไปยืนกลับท่าเดิม ลงไฟกันหน่อยดิเออไฟกันหน่อยมา เอามันวิ่งดิ <laughs> ลุงไปไหนรอด้วย โอ้ย วิ่งไม่รอเลยฮะเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน จะไปไหนลุงจะไปไหนฮะ ถามแค่นี้ไม่ตอบเอาทีเดียวหลับเลย <laughs> รู้สึกว่าลุงแกวันนี้เขาไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะครับเดี๋ยวเราคงต้องออกตระเวนหากันเองแม่หาเบาะแสนี่มันยากจุงเบยนะครับ และด้านหน้านี่เขามีอะไรกันฮะคนเยอะแยะเลย โอ้โหคนเต็มเลยเกิดอะไรขึ้นครับแถวนี้ เดี๋ยวจอดเมฆลงไปดูหน่อยดีกว่า เกิดอะไรขึ้นเอ่ย โอ้เหมือนจะมีปาร์ตี้ครับ ป้านี่เป็นงานปาร์ตี้กลางคืนนะฮะ โอ้มีโต๊ะจีนด้วย โอ้ผู้คนเต็มเลยครับผมมายืนทำอะไรกันเอ่ย อ้าวลุง <laughs> ลุงเมื่อกี้ยังอยู่ชายหาดอยู่เลยทำไมแป๊บเดียวมามาเที่ยวงานไหนเขาละ โอ้โห ยืนพรมแดงด้วยนะ <laughs> <laughs> ลุงเรา แล้วนี่อะไรฮะ ยอดมนุษย์โกโก้คันหรือเปล่า <laughs> ตัวงี้สีแบบน้ำเงินน้ำเงินนะฮะ หัวงี้ตั้งเลย อันนี้ อันนี้ละครใบ้ฮะแหมมายืนโชว์ตัวกัน สาย entertain ทั้งหลาย โอ้โห ผู้คนเยอะแยะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าเวทีกันฮะ มีดนตรีด้วยว้าข้างหลังเป็นโคโยตี้นะฮะเฮ้ยโคโยตี้รูดเสาอยู่ พี่ครับ พี่ครับ ขอเพลงที่มันมีงูหน่อยฮะ <laughs> ขอเพลงที่มันมีงูหน่อยครับพี่ พี่เขาจะเล่นเป็นไหมเนี่ยมีกีตาร์ตัวเดียว อึ๊บ โอ้โห เขาเล่นเพลงอะไรไม่รู้เรื่องเลยฮะ บอกขอเพลงมีงู พี่เล่นอะไรของพี่ <laughs> พี่เล่นอะไร ขอเพลงมีงู เอาเฮ้ย จะเอา จะเอา <laughs> นี่แดนเซอร์ เฮ้ย โอ้โห แดนเซอร์โหดเว้ย เฮ้ย เอาเว้ย แดนเซอร์หาเรื่องโงกุล แดนเซอร์ อะไร อะไรเจ๊ อะไรเจ๊ฮะ เจ๊จะเอาเปล่า เอาเจ๊หลับเลยทีเดียว <laughs> แล้วนี่อะไรฮะ ปีศาจวานอน ปีศาจวานอนยืนสูบบุหรี่ นี่ <laughs> ตกเวทีแล้วปีศาจลิง อะไร อะไรฮะ เอาเหรอ เอาเหรอ <laughs> ถีบเขาให้ เอ้ย โอ้โห ด้านหน้านี่เขามีอะไรกันครับ ไฟวิบวับวิบวับ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึง โอ้ยนู่นครับ โอ้ <laughs> เมฆเราพังซะงั้น รู้สึกว่าบนยอดตึกนะครับ จะมีแสงไฟอะไรอยู่สักอย่าง เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูหน่อย เหมือนมีงานชุมนุมอะไรนะฮะ ผู้คนที่แบบว่ากระโดดโลดเต้นดีใจกันหมดเลย เฮ้ย นี่มันจอมมารบูด้วยว่ะ <laughs> บูจิ๋ว โอ้โห ในที่สุดเราก็เจอนาย นี่นายรอเราอยู่ที่ลานประลองใช่ไหมเนี่ย โอ้แล้วทำไมนายตัวเล็กจัง <laughs> บูจิ๋ว ดูหน้าเนี่ยเหมือนไปโกรธใครมานะฮะ หน้านี่แบบแดวมีปัญหาอะไรกับข้าเลย <laughs> หน้าตาเหมือนโดนใครแย่งของเล่นนะฮะแม่ทำหน้าบึ้งตึงขมวดคิ้วด้วยนะแหมบู เรามาจัดการนาย ได้ข่าวว่านายป่วนความสงบสุขของโลกใบนี้นะฮะ เราต้องมาเจอกันหน่อยแล้วล่ะบู อ้าว เอาเลยละบู เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ ไม่คุยอะไรกันก่อนเหรอ แม่มาถึงมาเล่นซัดใส่เราเลยครับ มา นายอยากลองเราจัดให้ เอาเลย เข้าไปเลย เอาเลย อบเดะ เดี๋ยวก่อน เอาเหรอฮะ ว่าไง เอาหลับเลยทีเดียว เฮ้ยมันยังฟื้นมาอยู่ครับ อุปทีบ ทีบเหรอฮะ อย่าให้โมโหเอาวืด อย่าให้พี่โมโหไอ้น้องเอากระบองวิเศษไปกินนี่นะ ฟาดซ้ำ ฟาดซ้ำ <laughs> ตีให้หลังหัก อ่า ซ่านักใช่ไหมฮะเป็นคนดีๆไม่ชอบชอบเป็นจอมมารนะฮะ อะไรยังจะเอาอีกเหรอโอ้ยโอ้ยมันจะถีบมันจะถีบ <laughs> ไอ้บูตัวกระเปียกแม่ไม่เจียมเลย เข้ามา ไม่เข้าเหรอฮะไม่เข้า ไม่เข้าต้องหวดให้หลังหักโหดโหดโหดนี่ <laughs> นี่แน่ตีไม่เลี้ยงไม่ต้องลุกขึ้นมาเลยนี่แน่ เรียบร้อยไหมโอ้โหมันยังไม่เป็นไรอีกฮะ โอ้ยมันยังสู้อยู่ทำไมมันถึกจัง ทำไมมันถึกจัง <laughs> ตีแน่เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อนมีอะไรให้เราใช้มั่ง นี่ดีกว่าไม้คทา ไม้คทาประจันบาน ปึ๊บก็ให้อ่า ยอมยังบู เดี๋ยวเจอดาบคาตานะหน่อย โชว์ <laughs> ไม่โดนโชว์แทงโชว์ เออ โอ้โหบูมันโหดน่าดูฮะไม่ไหวแล้วโงกุลเรา บูนายต้องเจอลูกซองแล้วแหละ นายต้องเจอลูกซองแล้วแหละบู <laughs> วงแตกฮะ คนดูวงแตก นายเรียบร้อยยัง อ่าเรียบร้อยครับแม่ ตัวเดียวแบบว่ามันไม่ค่อยสะใจนะครับเวลาเจอปืนแล้วมันตายง่ายไปหน่อยเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเอาแบบหลายๆตัวดูนะฮะ เอาแบบสิบกว่าตัวเลยแล้วกันมาดูได้จะรอดไหม เอาเฮ้ย เอาแล้ววิ่งไปไหนกันนั่นนะเฮ้ย เอา <laughs> แล้วมันเอามาวิ่งเล่นกันทำไมฮะเนี่ย ฮะ แตกตื่นอะไรกันแตกตื่นอะไรกัน <laughs> จอมมารบู นี่เนี่ยล้างบางจอมมารบู <laughs> ซ่านักแม่ <laughs> ลาก่อยเลย เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับหลังจากเรากำจัดจอมมารบูได้เนี่ยผมก็ทำการจับมันมาเป็นลูกสมุนนะครับ แม่จับมาประมาณ หกเจ็ด ตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเจ้าบูน้อยเนี่ยไปถล่มรัง ซี เจ กันนะฮะตามมาเลยเพื่อน ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์นิดนึงนะครับหลังจากเป็นวายร้ายมานานมา เดี๋ยวพี่ขับเองไอ้น้องขึ้นมาเลย ขึ้นดีๆไม่ต้องแย่งกันเออ โหนด้วยโหน ฝั่งละสองคน เออไปฝั่งนู้น เออนั่นแหละแม่ว่านอนสอนง่ายนะฮะ <laughs> นี่ห้าวด้วยถือปืนด้วยนะโอ้โห เอาเว้ยจอมมารบู <laughs> กลายเป็นเพื่อนกับโงกุลซะงั้นฮะ ไปเลยเพื่อนเฮ้ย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 โอ้โหเกือบชนแล้วแม่ เลี้ยวนี่ไม่ให้สัญญาณเลยนะ ยาวไปเพื่อนบุ้ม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 ติดเทอร์โบไปกันเลยดีกว่า มา นี่เปิดวอด้วย เลี้ยวตรงนี้ครับ เตะ ยาวไป เฮ้ยรถติดไฟแดง รถติดไฟแดงว่ะเพื่อน กระเถิบหน่อย กระเถิบหน่อยฮะผมไปไม่ได้เออมันต้องอย่างนี้ อ้าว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 ปาดหน้าปาดหน้าเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ชนครับ ไอ้นี่ชนมา อย่าซ่ากับพี่ไอ้น้อง ดูด้วยดูด้วยพาใครมาเอ้าเดี๋ยว <laughs> จับมันบูล่วง ขึ้นมาแล้วเปียก เร็ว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 เดี๋ยวตำรวจมา เออเกาะนั่นๆนะ จะถึงอยู่แล้วฮะด้านหน้าฮะ ตรงไปเลี้ยวซ้าย รู้สึกว่าตำรวจมันจะเริ่มมาจับเราแล้วนะครับ <laughs> โงกุลสายเกรียน เลี้ยวตรงนี้ เออ ยาวไป ถึงแล้วถึงแล้ว แม่แถวนี้ได้ข่าวว่ามีแต่เหตุการณ์ไม่สงบนะครับ เกิดความวุ่นวายบริเวณบ้านซีเจ เดี๋ยวขอไปตรวจสอบหน่อย โอ้โห นี่ไงยืนกันสลอนเลย แก๊งเหรอนาย ชาวแก๊งเหรอพวกนาย ทำไมวันนี้ไม่มีใครออกมาเลยฮะ ชาวแก๊งเหรอนายฮะเปิดก่อนเลยได้ไงมันควักอาวุธแล้ว มันควักอาวุธแล้ว <laughs> บูจัดการมันเพื่อน เออแต่มันยิงแล้วนั่นแหละจัดการมัน โอ้ยตำรวจมาตำรวจมา <laughs> มีนั่งยิงด้วยเวย เอาเว้ย จัดการมันเพื่อนเออ ให้มันรู้ซะบ้างทีมเรานี่แบบว่าแข็งแกร่งขนาดไหน นี่นะ เข้ามาเลย แม่จากถล่มบ้านซีเจกลายเป็นถล่มตำรวจแทนครับ จอดฮะจอดรถอะไรเนี่ยไปรษณีย์ไทยหรือเปล่าโอ้ <laughs> พุ่งชนเสา หมดยัง รู้สึกว่าจะเรียบร้อยนะครับวันนี้ถล่มบ้านซีเจกันไวมาก โอ้โหตำรวจเต็มเลยเพื่อนแอบแป๊บ อุ้ย <laughs> ใครขับชนเกือบโดนโงกุนน้อยแล้ว สู้มันเพื่อน ยิงมันยิงมัน อย่าไปยอมอย่าไปยอม โอ้ยเพื่อนเราโดนฮะเดี๋ยว จำมานบู <laughs> จำมานบูทำไมตายง่ายจัง เรียกมาใหม่ก่อน ลุยมัน ลุยมันลุยมัน จำมานบูโดนตำรวจทีที่นอนเลยฮะเออยิงมันเยอะๆยิงมันเยอะๆเร็ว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 ฮอเหรอฮอเหรอฮอเจอวิธีการหน่อยได้นะ โอ้ โงกุนโหดนะโงกุนโหดตีตาถล่ม หายลาบหายราบเป็นหน้ากอง โหดโหดโหดมาเลยมาเลย กระจุยหมดฮะ โอ้โหจำมันบูเรารู้สึกว่าจะเกลี้ยงไม่เหลือเลยตีระโงกุนฉายเดียว ฉายเดียว ใครลอยตัวลงมาวะเนี่ยตีตา เอ๊ะเอาเหรอเอาเหรอ ต้องให้โมโห นี่เน่ นี่เน่ ต่อยกันเติน อันนี้อันนี้โมโหฮะโกรธโกรธโกรธนะนี่แน่ถังขยะกระจุยอย่าให้พี่โมโหไอ้ดอง กระเต็นเลยแม่ บินดีกว่าวู้ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ของโงกุลหรือว่าหงอคงน้อยนะฮะก็เป็น mod ตัวละครที่ทำออกมาได้แบบว่าเนียนมากนะครับน่ารักน่าชังมากเลยทีเดียวนะฮะโอเคสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราส่งท้ายกันด้วยแก๊งโงกุลของเราโจมตีฟิสเซอร์กันหน่อยดีกว่าอ่ามาดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกฟิสเซอร์ออกมาในร่างของซูเปอร์แมนนะครับไม่ใช่ในร่างในพลังของซูเปอร์แมนเออเอาสัก สามตัวแล้วกัน อ่า ฟิสเซอร์มายัง โอ้ยฟิสเซอร์สีทองมานู่นแล้วฮะ ด้านหลังฮะเอ้ยเพื่อนเราระวังโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมันเป็นจงต่อยสะล่วงเลยฮะ เดี๋ยวก่อน โอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเราเอาหน่อย โอ้โหเพื่อนเราสู้ไม่ถอยฮะ ฟิเซอร์ทองยังไงโอ้โห โดนต่อยกระเด็น เดี๋ยวขอแปลงร่างก่อนแม่ไม่ไหวแล้วต้องขึ้นไปช่วยเพื่อนครับผม มาฟิเซอร์ทองเจ้าอยู่ไหน โอ้โหดีฮะยังบินอยู่ ยังบินอยู่ ยิงแสงไป เรียบร้อยไหมครับรู้สึกจะเหลือตัวสุดท้ายนะฮะอยู่ไหนเอ่ย นู่นฮะนู่นนู่นมาแล้วมาแล้ว <laughs> ยิงมันเพื่อน ยิงมัน ดีฮะมาแล้วยิง <laughs> เข้ามาเด็ก เจอพลังตาเลเซอร์หน่อยเรียบร้อยฮะ ไม่เป็นจุน <laughs> ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับแก๊งโงกุล